ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเพิ่มยอดบันทึกนะครับของคลิปวิดีโอใน TikTok นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่โพสต์คลิปวิดีโอไปแล้วนะครับแล้วมียอดบันทึกน้อยนะครับและอยากจะเพิ่มยอดบันทึกนะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ เราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ kmmkth.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันก่อนนะครับ เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมลชื่อจริงนามสกุลแล้วก็รหัสผ่านนะครับแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็ติ๊กที่2ช่องนี้ด้วยนะครับ แล้วก็กดสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับหรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากก็สามารถสมัครใช้งานด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ในเครื่องตัวเองได้นะครับก็คลิกที่ด้านล่างตรงนี้ไปเลยนะครับ พอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยก็กดย้อนกลับมานะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google ก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ เราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ kmmkth.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับเราก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับ จะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ IG TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ในส่วนนี้เราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็มาดูที่หมวดหมู่นะครับวันนี้เราต้องการจะเพิ่มบันทึกนะครับก็เลื่อนมาด้านล่างเลยนะครับแล้วก็เลือกมาที่เพิ่มบันทึกนะครับ เรามาดูที่บริการกันต่อนะครับในบริการที่มีอยู่หลายบริการนะครับจะมีความเร็วแล้วก็เรทราคาของบริการที่แตกต่างกันไปนะครับตรงนี้ก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ ผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกเลยนะครับ พอเราเลือกบริการกันแล้วด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิบายของบริการนะครับ ต่อมาในส่วนของลิงก์ก็ให้กลับไปที่ TikTok นะครับแล้วก็มาที่คลิปวิดีโอที่เราต้องการจะเพิ่มบันทึกนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับของคลิปโดยการกดที่แชร์นะครับแล้วก็กด Copy นะครับ แล้วกลับมาที่เว็บไซต์เนี่ยแล้วก็นำลิงก์มาวางนะครับ ในส่วนปริมาณนะครับอยากเพิ่มยอดบันทึกเท่าไหร่ก็ใส่ได้เลยนะครับผมจะใส่ไปที่ 1,000 นะครับ พอเราใส่กันไปเรียบร้อยค่าบริการเขาก็จะคำนวณให้เราด้านล่างเลยนะครับคุณผู้ชมก็แค่กดสั่งซื้อไปนะครับ พอเรากดสั่งซื้อกันแล้วก็จะขึ้นแบบนี้นะครับเราผมได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็ให้มาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ ในหน้านี้ก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราทำการสั่งซื้อกันไปนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็น บริการนะครับที่เราเลือกมานะครับแล้วก็จะเป็นลิงก์ของคลิปวิดีโอที่เราใส่เข้ามานะครับตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูนะครับว่าลิงก์คลิปวิดีโอถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยเพราะถ้าใส่มาไม่ถูกต้องนะครับยอดบันทึกก็จะไม่เพิ่มขึ้นมานะครับ ต่อมาก็จะเป็นวันเวลาที่เรากดสั่งซื้อไปแล้วก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่าเราดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่รอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันแล้วนะครับและก็มียอดจำนวนเงินในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่นะครับหรือยังไม่เคยเติมเงินกันเลยก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูเติมเงินกันเลยนะครับ ในเมนูเติมเงินก็จะมีเลือกนะครับหลายช่องทางนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน QR Code นะครับ อันนี้ก็สามารถเติมได้ทุกธนาคารเลยนะครับแล้วก็เติมขั้นต่ำอยู่ที่1 บาทเองนะครับ ต่อมาช่องทางที่ 2 จะเป็นช่องทางอั่งเปา Wallet นะครับ ช่องทางที่ 3 จะเป็นช่องทางชิวเพย์นะครับก็จะมีหลายช่องทางให้เราเลือกใช้งานนะครับ ช่องทางที่ 4 จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับในช่องทางนี้ก็สามารถเติมได้ถึง 2 สกุลเงินนะครับจะเป็นเงินไทยกับดอลลาร์เนี่ยตรงนี้ก็เลือกเติมกันได้นะครับ และช่องทางสุดท้ายจะเป็นช่องทาง TrueMoney Wallet นะครับ และในทุกช่องทางเขาก็จะมีคำแนะนำในการเติมเงินด้านบนแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนะครับ ต่อมานี้ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ TikTok กันเลยนะครับ ตัวนี้ครับยอดบันทึกนะครับมีอยู่ที่1ครั้งนะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอนะครับเพื่อดูว่ายอดบันทึกเนี่ยเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ ตัวนี้ยอดบันทึกของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึง 1,052 ครั้งกันแล้วนะครับก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยครับแล้วก็ได้สั่งซื้อไปไม่นานเลยนะครับถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยนะครับ ต่อมานะครับพอยอดบันทึกขึ้นกันแล้วนะครับก็ให้กลับมาที่เว็บไซต์กันเลยนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับ ก็ให้กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับแล้วก็มากดคัดลอกลิงก์นะครับตรงนี้แล้วก็แชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เลยนะครับ โดยเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมก็แยกตาค่าแนะนำกันด้วยถึง 5% กันเลยนะครับ และหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วเกิดติดปัญหาในการใช้งานหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่เลยนะครับ แล้วก็มาที่เมนูติดต่อมีตรงนี้กันเลยก็จะมีเลือกติดต่อมีนะครับ2ช่องทางนะครับอาจจะมีเป็นตัวช่วยเหลือนะครับแล้วก็ช่องทาง LINE นะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรก็เลือกติดต่อมีกันได้นะครับ แล้วสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์เนี่ยผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ